สวัสดีครับผม พ้อกันคือเก่าครับนี่ เดี๋ยวคลิปนี้ก็อยู่กับรถไถฟอร์ดคือเก่าครับ บาดนี้ ใกล้สิแล้วแล้วครับท่านอาจารย์ใบเพิ่นสิได้แต่งขอบแล้วครับบาดนี้ สิได้แต่งขอบครับนี่ เพราะว่า นี่ละฮอด ฮอดฮอดเขตที่ว่าคุณพ่อเพิ่นได้ ต้องการแล้วครับนี่ คุณพ่อเพิ่นต้องการฮอดแค่มุมนี้นะครับ บาดนี้อาจารย์ใบเพิ่นก็สิได้แต่งขอบครับนี่ แต่งขอบนี่ก็สิมาขอบนี่ครับนี่ พอดีเลยครับบาดนี้ ก็สิได้ มุมงามไปเลยครับ มื้อนี้ก็ อยู่กับ ฟอร์ดเพลาเดียวครับพี่น้อง อ่ารุ่นนี้สิเป็น หกพันหกครับนี่เพราะว่าที่แรกผมก็นึกว่าแต่หกพันสิบครับ แต่ว่าสติกเกอร์อาจารย์เพิ่นได้ติดไว้ซื่อครับ ได้สอบถามอาจารย์เบิดแล้วครับนี่เพิ่นว่า ตัวเต็มเลยครับหกพันหกครับตัวนี้ รถอาจารย์เพิ่นบ่ บ่มีรถผสมครับ มีแต่ตัวเต็มเลยครับ แล้วก็รถทุกคันต้องมีคู่มือนำครับนี่ มีคู่มือทุกคันครับแล้วก็พร้อมโอนนำครับ แต่ว่าอาจารย์เพิ่นก็ เฮ็ดถือว่าสุดยอดครับ ผ่านทุกคันเลย ฟอร์ดเพิ่นได้เฮ็ดออกมาแต่ละรุ่นแต่ละคันแต่ละสไตล์นี่ก็ถือว่า สุดยอดครับ ดีไซน์ของเพิ่นได้เฮ็ดออกมาถือว่าแจ๋วเลยครับผ่าน การทำงานก็ถือว่า ใช้ได้ครับ ผ่าน ถือว่าบ่ค่อยมีปัญหาครับบ่ค่อยมีจุกจิกเลย ประเภทเรื่องเครื่องนี่หายห่วงเลยครับพี่น้อง ประเภทเครื่องก็หายห่วงประเภทเป็น รั่วซึมหรือว่า น้ำมันเยิ้มน้ำมันหยังสิบ่มีเลยครับบ่มีบ่มี บ่มี บ่มีเลย ถือว่าโอเคครับ ผ่าน นะ เดี๋ยวเพิ่น ผู้ใบสิได้แต่งขอบ นี่แหละครับก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับ บริเวณครับ ก็บ่กว้างบ่ใหญ่บ่น้อย ก็พอดีพอดีครับพี่น้อง ส่ำเฮ็ดคอกงัวได้คอกหนึ่งครับนี่ คุณพ่อก็สิได้สบายขึ้นแล้วครับบัดนี้ บ่ต้องไล่ไล่งัวเมือบ้านครับบัดนี้ เฮ็ดคอกงัวอยู่นี่ก็สิ นอนเฝ้างัวอยู่นี่เลยครับพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะครับสิเป็นวิธีแต่งขอบของเพิ่นผู้ใบล่ะครับบัดนี้ แต่งขอบแต่งหยังให้มันดูดีสวยงามครับ ให้มันสมน้ำสมเนื้อกันไปเลยครับนี่ มุมนี้ก็สิอยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวอาจารย์ใบเฮาเพิ่นก็สิได้ ไล่ เป็นไร่นาให้คุณพ่อมันหาบไปเลยครับนี่ ให้มันหาบไปเลยครับ แสดงว่าคุณพ่อเพิ่นก็สิได้สองต่อครับนี่ ไร่นาก็สิหาบลงครับ น้ำในก็สิมาถึงครับสิได้เข้าได้น้ำหลายกว่าเก่าครับบัดนี้ บางหั้นนี่ ในบริเวณนี้มันก็อยากสูงแหน่จักหน่อยครับ เพิ่นผู้ใบเพิ่นก็สิได้ไล่ ให้มัน หาบไปเลยล่ะครับนี่
อันนั้นอันนั้น อันมันได้จะโมงแล้วนี่ ก็สิได้ ก็ก็ฮู้ก็สิได้หาเพิ่มอีกนะ
อ๋อ
เออ
เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งนะ
บอกบอกเนี่ยได้ได้ถึงสามสามชั่วโมงพอดีนะ นี่มันได้จักชั่วโมง บ่ฮู้กันให้เพิ่นเบิ่งก่อน
มันทันได้พอสองชั่วโมงวะนี่
นี่จังว่า
เอา เดี๋ยว ใครได้เบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็ได้ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม